ค่ะสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะก็ได้รับ หัวข้อการสัมมนาแบบกระซิบนะคะ การสัมมนาแบบกระซิบนะคะ เป็นการอภิปรายที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมอภิปรายทุกคนนะคะ มีโอกาสแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ค่ะ โดยไม่ตัดสินว่าถูกหรือว่าผิด เพื่อที่จะให้ได้ข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหา มักจะใช้ สถานที่ในบริเวณเดียวกันค่ะ องค์ประชุมจะประกอบด้วยประธานเลขานุการ แล้วก็สมาชิกทั้งหมด 6 คนค่ะ ใช้เวลาในการประชุม 6 นาที และเนื่องจากมีเวลาน้อยนะคะทำให้ทุกคนต้องร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างไม่หยุด จึงทำให้ที่ประชุมมีเสียงอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยในเวลาต่อมาก็ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องจำนวนคนหรือว่าเวลามากนักค่ะ การอภิปรายแบบนี้นะคะ ใช้ในกรณีที่มีปัญหาในการเรียนการสอนหรือการบรรยายนะคะ และต้องการที่จะได้รับการแก้ปัญหาหรือหาคำตอบให้ได้ค่ะ โดยให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการคิดหาคำตอบของปัญหานั้นๆ เมื่อจบการอภิปรายก็จะให้ตัวแทนกลุ่มเสนอข้อคิดเห็นในการแก้ปัญหานั้นอย่างย่อๆค่ะ โดยที่ ผู้นำอภิปรายเนี่ยจะทำหน้าที่สรุปโดยภาพรวมอีกครั้งค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มการ อภิปรายกันเลยค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีคุณครูทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณคณะครูทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลาในการเข้าร่วมอภิปรายในครั้งนี้ เรื่องที่จะมาพูดกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการนำนิทานมาพัฒนาเด็กนะคะ ซึ่งเมื่อพูดถึงนิทานแล้วนะคะ นิทานก็ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีของเด็กได้หลายๆด้านเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่นิทานสามารถเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กได้ด้วยค่ะ ค่ะก็ที่ได้นัดหมายให้คุณครูทุกคนนะคะมาในวันนี้ก็เพราะว่าอยากให้ครูทุกคนนะคะได้มีส่วนร่วมในการคิดหรือว่ามีส่วนร่วมในการเสนอไอเดียต่างๆนะคะในการพัฒนาเด็กโดยการใช้นิทานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีผู้อำนวยการและผู้เข้าร่วมอภิปรายทุกท่านนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยหาข้อเสนอแนะกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยด้วยนิทานนะคะไม่ทราบว่าผู้อภิปรายท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะดิฉันค่ะ ค่ะดิฉันก็เห็นด้วยนะคะว่าเราเนี่ยควรจะนำนิทานมาช่วยในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กค่ะโดยเฉพาะในด้านของการพูดค่ะซึ่งสำคัญมากค่ะสำหรับเด็กปฐมวัยเนี่ยเพราะถ้าหากว่าเด็กไม่สามารถที่จะสื่อสารได้เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดอุปสรรคในการสื่อสารค่ะเราจึงควรใช้กิจกรรมนิทานเนี่ยเพื่อมาใช้ในเพื่อพัฒนาในด้านการพูดของเด็กค่ะ เพราะนิทานสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้คำศัพท์ได้เร็วแล้วก็ได้ประโยคใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ดิฉันคิดว่าเราควรจะจัดกิจกรรมการเล่านิทานขึ้นภายในโรงเรียนในแต่ละสัปดาห์ค่ะซึ่งอาจจะจัดเป็นการเล่านิทานการแสดงบทบาทสมมุติขึ้นแล้วก็ให้เด็กได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงด้วยฝึกให้เด็กได้ พูดคำศัพท์แล้วก็ให้เด็กได้ร่วมกันตอบคำถามจากนิทานด้วยค่ะ
ค่ะก็จากที่สมาชิกคนที่หนึ่งได้เสนอแนะมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการนำนิทานมาใช้ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กของในพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะในเรื่องของการพูด ซึ่งโดยที่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยควรมีการจัดกิจกรรมการเล่านิทานภายในโรงเรียนหนึ่งชั้นในแต่ละสัปดาห์นะคะและให้เด็กเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในนิทานนั้นด้วยค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าผู้อภิปรายท่านใดมีอะไรจะเสนอแนะไหมคะ
มีค่ะ ดิฉันจะเสนอแนะเกี่ยวกับรูปแบบของการเล่านิทานนะคะ ซึ่งรูปแบบของการเล่านิทานเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ 1 เลยนะคะ คือการเล่านิทานแบบปากเปล่าค่ะ คือเราเนี่ยจะใช้ถ้อยคำน้ำเสียง หรือการพูดให้เด็กฟังในเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังนะคะ โดยเราจะไม่มีหนังสือหรือว่าท่าทางประกอบใด ๆ เราจะใช้แค่น้ำเสียงเพื่อที่จะดึงดูดเด็กค่ะ ส่วนรูปแบบที่2นะคะ คือนิทานที่เล่าโดยใช้อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ในที่นี้ก็คือเราอาจจะใช้เป็นหุ่นเชิด หุ่นกระบอก หรือว่าหุ่นนิ้วมือ หรือหุ่นต่างๆ หรือว่าเป็นนิทานผ้ากันเปื้อนนะคะ ในการเล่าเนี่ยเพื่อให้เด็กได้มีส่วนร่วม หรือว่ามีอรรถรสในการดูมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่ 3 ค่ะ การเล่านิทานประกอบภาพและท่าทางค่ะ การเล่านิทานประกอบท่าทางเนี่ยเราจะใช้หนังสือด้วยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้การเล่าปากเปล่านะคะ แล้วเราก็จะมีท่าทางประกอบในเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะเล่า อย่างเช่น การที่เราจะเล่าเรื่องของกระต่าย เราก็อาจจะมีท่าทางที่ทำเป็นหูกระต่ายก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่ 4 ค่ะ คือการเล่านิทานประกอบภาพค่ะ การเล่านิทานประกอบภาพ เราจะใช้หนังสือ หรือว่ารูปภาพก็ได้นะคะ ในการเล่าเป็นหนังสือ ก็เราอาจจะมีตัวหนังสือให้เด็กว่าเราให้เด็กฟังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดจินตนาการมากพอค่ะ เราอาจจะใช้เป็นรูปภาพ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าให้เด็กเนี่ยลองจินตนาการถึงรูปภาพนะคะ ให้เล่าไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่ากันไปต่อๆก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปแบบที่ 5 ค่ะ คือการเล่านิทานคือการแบบเล่านิทานพับกระดาษและฉีกกระดาษค่ะ รูปแบบนี้นะคะก็จะเป็นการพับไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาเล่าให้เด็กฟังค่ะ เราก็ต้องศึกษาเนื้อเรื่องหรือขั้นตอนการพับต่างๆเอาไว้ เพื่อว่าตอนเล่าเนี่ยเราจะไม่ได้มีอะไรมาสะดุดหรือว่ามีอะไรมาขัดไว้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปแบบที่ 6 นะคะ คือนิทานเล่าไปวาดไป รูปแบบนี้ก็จะเป็นการเล่านิทานที่ผู้เล่าเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในการเล่าแบบปากเปล่า แต่ก็ต้องมีการแบบวาดรูปภาพเพิ่มขณะเล่าเรื่องราวนะคะ รูปภาพที่เล่าเนี่ย ไม่ใช่สิรูปภาพที่วาดนะคะก็คืออาจจะสอดคล้องกับเนื้อหาของนิทานค่ะ สุดท้ายนะคะ รูปแบบที่ 7 ค่ะ ก็คือการเล่านิทานประกอบเส้นเชือก เป็นนิทานที่ผู้เล่าจะเล่าแบบปากเปล่าค่ะ ประกอบกับการสร้างสรรค์เชือกให้มีความสัมพันธ์กับการเล่าอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยผู้ดูหรือผู้ฟังเนี่ยจะตื่นเต้นกับการสร้างเชือกจากผู้เล่า ซึ่งเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ ของการประกอบเรื่องราวค่ะ
ค่ะก็จากที่สมาชิกคนที่สองได้เสนอมานะคะ จะเป็นในรูปแบบของการเล่านิทานให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน7รูปแบบนะคะ นั่นก็คือการเล่านิทานแบบปากเปล่านะคะ การเล่าโดยใช้อุปกรณ์ก็คือจะเป็นหุ่นเชิดหรือหุ่นกระบอกค่ะ การเล่าประกอบภาพและท่าทางนะคะ การเล่านิทานประกอบภาพ นิทานพับกระดาษและฉีกกระดาษนะคะ การเล่าไปวาดไป และการเล่าแบบประกอบเส้นเชือกค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าผู้อภิปรายท่านใดมีอะไรจะเสนอแนะไหมคะ
มีค่ะ หลักการเลือกนิทานที่เหมาะสมเด็กปฐมวัยนะคะ มี3ในการเลือกนะคะ 1. เหมาะสมกับวัย เด็กในแต่ละวัยมีความสนใจฟังเรื่องราวต่างๆนะคะ แตกต่างกันไปตามความสามารถในการรับรู้และประสบการณ์ที่ได้รับค่ะ นิทานที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี ควรเป็นหนังสือสมุดภาพ หนังสือภาพผสมคำ นิทานที่มีบทร้อยกรอง ในขณะที่นิทานที่เหมาะสมกับเด็ก อายุ 3 ปีขึ้นไปนะคะ ควรเป็นนิทานที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับธรรมชาติ นิทานเรื่องเล่าที่ให้ข้อคิด 2 นะคะ ประโยชน์ที่เด็กจะได้รับ การเลือกหนังสือต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่เด็กจะได้รับในการส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็ก เช่น สอนให้รู้จักคำเรียกชื่อสิ่งของ ต่างๆ เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงพัฒนาการ ความคิด จินตนาการ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อเด็ก มีความตลกขบขัน ให้ความสนุกสนาน ช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวเด็ก เมื่อเปรียบเทียบตนเองกับตัวละครเป็นต้นค่ะ 3เนื้อหาและลักษณะรูปเล่มนะคะ นิทานหรือหนังสือที่ดีสำหรับเด็กปฐมวัย ความเป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆไม่ซับซ้อน มีจุดเด่นของเนื้อจุดเดียว เด็กดูภาพหรือฟังเรื่องราวเข้าใจได้และสนุกสนาน มีเนื้อเรื่องที่ชัดเจน ชวนติดตาม เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเด็ก ใกล้ชิดตัวเด็กหรือธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ไม่มีการบรรยายเนื้อเรื่อง ความมีลักษณะเป็นบทสนทนาโต้ตอบระหว่างตัวละคร ใช้ภาษาที่ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จากที่ประชุมจากที่สมาชิกคนที่สามได้เสนอมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกหนังสือนิทานสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ซึ่งในการที่เราจะเลือกหนังสือนิทานสำหรับเด็กปฐมวัยนั้นนะคะ ก็คือเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่เด็กจะได้รับนะคะ และผู้เล่าเนี่ยควรเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออก ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางความคิดหรือจินตนาการค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิดีโอที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมสำหรับนิทานนะคะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ แต่อย่าลืมคลิปต่างๆที่คุณครูได้ให้ไปแล้วนั้น เด็กๆจะต้องฝึกทบทวนทุกวันนะคะเพื่อพัฒนาการที่ดีค่ะ และกิจกรรมสนุกของวันนี้ก็คือกิจกรรมการเล่านิทานบทบาทสมมุตินะคะ เรื่องยีราฟที่ใจดีนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยที่จะรับชมนิทานที่คุณครูจะได้นำ เสนอก่อนที่เราจะชมนิทานกันนั้น เราไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องยีราฟผู้ใจดี ยีราฟ คอยาวตื่นเช้ากว่าใคร อากาศสดใส ชื่นใจดีจัง ชื่นใจชื่นใจ ยีราฟเลี้ยงของ อยากลองทำขนม ไข่แป้งเนยนม ผสมให้เข้ากัน ง่ายจังง่ายจัง ขนมอบหอมกรุ่น อุ่นอุ่นแสนอร่อย กลิ่นขนมค่อยๆลอยไปตามลม หอมจังหอมจัง ลอยห้วย มา กลิ่นอะไรนะ น้ำนิ่งนิ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กลิ่นน้ำผึ้งนี่นา กระต่ายขนฟู ลูกหาล่ากระโดดไปมา ตามหาขนม ปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ เป็นแพนเค้กสลัดหอม ช้างน้อยโยกย้าย ชูงวง
ฟุดฟิตฟุดฟิตกลิ่นอ้อยลอยมาตามลม เสือน้อยจมูกดี รีบตามกลิ่น ขนมหอมน่ากิน ส่งกลิ่นหอมไกล ฟุดฟิตฟุดฟิตอยู่ไหนนะ กระรอกช่างจ้อวิ่งหรอเร็วไว หางตัวพลิ้วไหว ชื่นใจกลิ่นหอม ฟุดฟิตฟุดฟิตกลิ่นถั่วอบหอมน่ากิน ลิงน้อยห้อยโหน โจรข้ามต้นไม้ กลิ่นเค้กอบใหม่ ถูกใจจริงเลย ฟุดฟิตฟุดฟิตกลิ่นเค้กกล้วยหอมน่าอร่อยจัง ลูกสัตว์ตัวน้อย ค่อยๆเดินมา กลิ่นหอมนำพา ให้มาพบกัน เขินจังเขินจัง ริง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 เสียงกริ่งกังวานยีราฟเบิกบ้าน ชื่นบานเพื่อนมา เชิญจ้าเชิญจ้า เพื่อนเพื่อนแย้มยิ้ม อยากลองชิมขนม กลิ่นหอมลอยลง ขอชมขอชิม ขนมหอมหอมขอชิมหน่อยนะ ยีราฟใจดี มีขนมมากมายแบ่งเพื่อนทั้งหลาย ให้ได้ลิ้มลอง อร่อยจัง เช้าวันต่อมา เพื่อนมาหน้าบ้าน ของฝากสารพัน คัดสรรจากใจ พวกเรามีของมาฝากจ้า ขอบใจ
ค่ะ จากที่ประชุมกันในวันนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่า มีการจัดกิจกรรมการเล่านิทานในโรงเรียนอาทิตย์ละ1ชั้นนะคะ ในแต่ละสัปดาห์ แล้วให้เด็กเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นด้วยนะคะ ค่ะ และการเล่านิทานนะคะ ก็จะต้องมีเทคนิคต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กค่ะ ส่วนการเลือกนิทานนะคะ ก็จะต้องเป็นนิทานที่เหมาะสมสำหรับเด็กนะคะ และต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่เด็กจะได้รับนะคะ และเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการเล่านิทานนั้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราก็ได้ข้อสรุปไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการใช้นิทานมาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะก็ต้องขอบคุณเลขานะคะที่ได้สรุปค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณคณะครูทุกท่านนะคะที่ช่วยแสดงความคิดเห็นในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ